เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนภูธรสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ จับกุมตัวนายสายันฉายสุวรรณอายุ สามสิบสาม ปี นายใหญ่ขันสาลีอายุ สามสิบสี่ ปี หลังก่อเหตุใช้อาวุธปืนจี้ชิงทรัพย์นางสาวภาวินีแก้วหอมอายุ สามสิบสี่ ปี บริเวณริมถนนเทพารักษ์หน้าหมู่บ้านสิริการเมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา นางสาวภาวินีแก้วหอมให้การว่าเมื่อตอนประมาณ ห้าทุ่ม ขณะที่ตนกำลังเดินทางกลับบ้านพัก พอถึงช่วงบริเวณทางแยกถนนเทพารักษ์ รถจักรยานยนต์ได้วิ่งขับปาดหน้าตนเอง ก่อนที่คนซ้อนท้ายจะลงมาพร้อมกับใช้อาวุธปืน ตรงเข้ามาจี้ศีรษะ บังคับให้ส่งกระเป๋าเงินและโทรศัพท์มือถือ พร้อมกับชกเข้าที่ท้องของตนเอง หลังจากนั้นได้ขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป จากการสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่า คนร้ายใช้รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้าคลิก สีดำแดง หมายเลขทะเบียน สองห้าสอง เป็นพาหนะ จึงได้ทำการสอบสวนจนสามารถติดตามจับกุมสองคนร้ายได้ ในขณะพักอยู่บ้านพักย่านถนนสายลวด พร้อมด้วยของกลางรถจักรยานยนต์ ฮอนด้าคลิก อาวุธปืนขนาดจุดสามแปดหนึ่งกระบอก พร้อมกับรับสารภาพว่าจะเลือกก่อเหตุในที่เปลี่ยวและเป็นผู้หญิง ส่วนทรัพย์สินที่ได้มาจะนำไปซื้อยาบ้า นอกจากนี้ยังได้ก่อเหตุประทุษร้ายต่อผู้เสียหายมาแล้วหลายครั้งในหลายพื้นที่ เจ้าหน้าที่ส่งตัวดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน โดยมีอาวุธปืนและยานพาหนะเพื่อก่อเหตุชิงทรัพย์ ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน สนับสนุนข่าวโดย